มื่อกี้อ่านคอมเมนต์ในออนไลน์คนบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เราสามารถเอาโบสถ์วิหารของวัดไปเข้าไฟแนนซ์ได้แล้วเหรอฮะเดี๋ยวนี้
ค่ะ อืม นั่นสิ
สามารถที่จะเรียกว่ากู้เงินได้นะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวิวาทะจริงๆไม่ใช่แค่ในโลกออนไลน์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับผู้ชมครับหลังจากที่คุณป้ากฤษณาฮะหรือว่าป้าจุ๋มเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะเธอนำเอกสารหลักฐานไปร้องท่านนี้ฮะนี่สายใหม่ต้องรอดฮะพี่เอกฮะเอกภพเหลืองประเสริฐเนี่ยนะฮะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับโดยคุณป้ากฤษณาขออนุญาตเรียกแบบนี้ละกันบอกว่าเธอเนี่ยถูกเจ้าวาดวัดพืชอุดมย่านลำลูกกาคลอง13ยืมเงินมานานแล้วถึง20
อืม ค่ะ
ปีโอ้โห
อื้อฮือ
และเงินที่ยอมเงินที่คืนเงินที่ยังไม่คืนเนี่ยนะเงินที่ทางเจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะกู้กับคุณป้ากฤษณาคุณผู้ชมยอดตัวเลขโอ้โหไม่ใช่100
อืม
200ฮะ9,200,000 บาท
อืม
และที่สำคัญเจ้าอาวาสไม่ยอมคืนเงินอีกต่างหากตัดดราม่าก่อนเพราะคุณผู้ชมบอกว่าอุ้ยพระเขาห้ามแตะเงินพระเขาห้ามยุ่งเรื่องเงินแต่เอาคุณผู้ชมฮะความเป็นจริงด้วยความเคารพฮะวัดต่างๆนะคุณผู้ชมฮะยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องเรื่องเงิน
ใช่ ค่ะ
นะเราพูดกันแบบชาวบ้านเนี่ยนะฮะถามว่าแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงป้าจุ๋มบอกแบบนี้ฮะหรือว่าคุณป้ากฤษณาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่ปี 2552 โอ้โห10 กว่าปีละ
ค่ะ
ป้าจุ๋มเองเนี่ย และก็ครอบครัวของคุณป้าเนี่ยนะฮะเป็นโยมอุปถากวัดพืชอุดมมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วไปทำบุญตั้งแต่สมัยสาวๆก็เลยเกิดความคุ้นเคยกับวัดแล้วก็รู้จักเจ้าวาดมานานจนวันหนึ่งเจ้าวาดเนี่ยก็เลยได้มีการถามฮะโยม อาตมาน่ะจะขอยืมเงินทางครอบครัวของโยมหน่อยได้ไหม หลวงพ่อจะเอาไปทำอะไรล่ะเจ้าคะนี่
อืม
ปรากฏฮะหลวงพ่อก็บอกว่าอ๋อจะเอาไปเอาบูรณะน่ะซ่อมแซมวัดคุณผู้ชมฮะด้วยความศรัทธาไงก็คือหลวงคือไม่ได้ยืมเอาไปใช้ส่วนตัวถูกไหมก็ยืมบูรณะวัดเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
ทางด้านของคุณป้ากฤษณาหรือว่าป้าจุ๋มเนี่ยก็เนี่ยฮะด้วยความเคารพศรัทธาให้ยืมมาตลอดและตัวเลขถามว่าทำไมมันไปถึง9,200,000 บาทคือครั้งละพันไปจนถึงหลักแสนมีทั้งให้เป็นเงินสดมีทั้งโอนเข้าบัญชีซึ่งป้าจุ๋มบอกว่าเนี่ยมันเป็นเงินกู้เพราะว่าเจ้าอาวาสบอกเองว่าขอกู้เงิน
อืม อืม
ดังนั้นนะถามว่าให้ยังไงถ้าเป็นเงินสดคุณป้ากฤษณาบอกว่าก็ไปให้ภายในกุฏิแต่ถ้าโอนเข้าบัญชีก็จะโอนเข้าบัญชีส่วนตัวทีนี้ป้าจุ๋มเองก็เอ๊ะเหมือนกันบอกว่า
อืม อืม
ทำไมไม่โอนเข้าบัญชีวัดล่ะ
อืม
บอกว่าเจ้าอาวาสบอกว่าโยมถ้าโอนเข้าบัญชีวัดอ่ะมันจะยุ่งยากนะโอมนะดังนั้นที่ผ่านมาคุณป้าด้วยความศรัทธาไงฮะเจ้าอาวาสบอกแบบนี้ก็โอนให้ตลอดฮะ
ค่ะ
แต่ปรากฏคุณผู้ชมฮะในภายหลัง หลวงพ่อขาหลวงพ่อยืมเงินหนูไปอ่ะทำไมหลวงพ่อไม่คืนสักทีหนึ่งเริ่มทวงถามนะก็
อืม อืม
เงินกู้อ่ะก็หลวงพ่อบอกเองว่าเป็นเงินกู้อ่ะแต่หลวงพ่อเองบอกว่าโยมยังไม่พร้อมอ่ะโยมบ่ายเบี่ยงตลอดฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งเจ้าอาวาสบอกประโยคนี้ประโยคสำคัญคุณผู้ชมฮะจริงๆมันสะท้อนเลยนะสะท้อนเลย
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าได้กฐินผ้าป่าแล้วอ่ะจะเอามาคืนให้แต่คุณป้ากิษณาบอกไม่เห็นเคยได้คืนสักทีหนึ่งอ่ะและที่สำคัญประโยคไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะที่คนฮือฮาเป็นอย่างมากคุณซานิคุณผู้ชมบอกว่าโยมถ้าโยมอยากได้อ่ะก็ไปยึดเอาโบสถ์ยึดศาลายึดของในวัดไปเลย
ค่ะ นั่นน่ะสิ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอ้
เนี่ยฮะและที่สำคัญเอาอย่างนี้นะโยมนะไหนๆก็ไหนๆแล้วโยมเอากุญแจโบสถ์ไปเลยเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันแต่ที่สำคัญนะ
อืม
ป้ากฤษณาบอกว่าถูกเจ้าวาดข่มขู่และมีการทำร้ายร่างกายอีกด้วยครับคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันคุณป้าบอกว่าเครียดมากเพราะว่านอกจากให้เงินกับเจ้าวาดเนี่ยยืมไปแล้วเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณป้าบอกทนไม่ไหวแล้วก็เลยไปพบเจ้าคณะอำเภอครับทางเจ้าคณะอำเภอก็ให้เจ้าวาดเนี่ยมาทำสัญญารับสภาพหนี้แล้วก็ให้ชำระหนี้ทั้งหมดฮะภายในเดือนสิงหาคมซึ่งก่อนจะถึงสิ้นเดือนหนี้9ล้านกว่าบาท9 ล้าน2ปรากฏฮะคุณผู้ชมฮะเจ้าอาวาสชำระมาคุณสานี
อืม ค่ะ เท่าไหร่คะพี่ตุ๋ย
3,000 บาทฮะ
แต่จากกะเดี๋ยวนะยอด9
9ล้าน
ล้านนะ
2เห็นไหมไปไม่ถูกเลยใช่ไหม
ไปไม่ถูกสิ
เงินนะทำสัญญาแล้วนะ 9ล้าน2 แต่ชำระมาสิ้นเดือนสิงหาคมยังต้องชำระทั้งหมด
อืม ค่ะ อืม
ปรากฏจ่ายมา 3,000 บาทฮะแล้วพอถึงครบกำหนด ก็ไม่ชำระเงินเจ้าวัดไม่ชำระเงินคุณป้าบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยมาขอความเป็นธรรมกับสื่อแล้วก็อยากจะรู้ว่าเอาจริงๆเนี่ยป้ามีกุญแจแล้วป้ามีสัญญาเนี่ยฮะสัญญารับสภาพนี้ป้ายึดโบสถ์ที่วัดได้ไหม
อืม ค่ะ อืม
โอ้โหคือพูดง่ายๆว่าจะยึดวัดแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ ใช่ แล้วตอนนี้กำลังงงนะคะหลายคนถามบอกว่าเอ๊ะโบสถ์เนี่ยมีกุญแจหรือเปล่านะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะมีทางเจ้าคณะพระครูนะคะออกมาให้ข้อคิดเห็นเหมือนกันอย่างท่านพระครูออสอันนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดสายไหมนะคะรองเจ้าคณะอำเภอลำลูกกาท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโบสถ์ไม่สามารถยึดได้เพราะวัดเนี่ยเป็นการดูแลของสำนักพระพุทธศาสนาและทรัพย์สมบัติของวัดก็ไม่สามารถนำมาขายได้ไม่สามารถนำไปเข้าไฟแนนซ์หรือให้ใครได้เพราะเป็นทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาส่วนถ้าเป็นเรื่องของการยืมเงินเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของเจ้าอาวาสจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุของเงินที่ยืมไปว่านำไปใช้ส่วนตัวหรือบริหารวัดถ้าเกิดว่าทำผิดจริงเนี่ยก็จะมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์และสามารถให้สึกออกจากการเป็นพระได้ซึ่งเจ้าอาวาสนะคะเจ้าอาวาสหมายถึงเจ้าอาวาสของวั
ครับ ครับ วัดพืชอุดม
ดพุทธอุดมนะคะก็มีการออกมาโต้ซึ่งวันนี้ท่านก็ออกมาโต้
นะครับ
ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดเมื่อเช้าจะมีหลายช่องทางเลยที่ไลฟ์สดนะคะก็คือท่านใส่แว่นออกมาเลยนะคะคือท่านไม่ได้ว่าปิดบังสายตาอะไรแต่ท่านเพิ่งผ่าตัดมานะคะท่านออกมาชี้แจงเรื่องการยืมเงินนะคะก็บอกว่าอาตมาไม่ได้ยืม
ครับ เนี่ยฮะ อ้าว
โอ้โยมถ้ายืมเนี่ยต้องมีเอกสารกู้เงินสิเป็นการพูดกันปากเปล่าก็แค่บอกว่าอยากจะบูรณะซ่อมแซมวัดอีกฝ่ายก็ให้เงินมาช่วยก็ถือว่าเป็นการทำบุญส่วนเรื่องที่บอกว่าให้ไปยึดโบสถ์แทนเอ้าไม่ใช่เรื่องจริงเพราะโบสถ์เนี้ยมันไม่มีกุญแจ
อ้าว
และอีกที่อีกฝ่ายอ้างว่าถูกทำร้ายร่างกายก็ไม่จริงอาตมาคือแค่ป้องกันตัวแถมยังถูกอีกฝ่ายเนี่ยจับหัวโขกกำแพงอีกด้วยเขาถามว่าป้องกันตัวยังไงคือเขาบอกว่าพระ ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเอาเท้าเนี่ยยั
อ๋อ
นสีกา
โอ้โห
เพราะอะไรเพราะสีกาจับหัวเจ้าอาวาสโขกกำแพงพี่ต่วย
โอ้โห
จะเป็นการต่อสู้กันค่ะ
โอ้โหมันถึงขั้นนั้นเลยนะ
จะว่าไปทำร้ายร่างกายทางเดียวไม่ถูกท่านว่าอย่างนี้
โอ้ฮะ
และยังมีข้อมูลอีกนะคะว่าเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าอาวาสได้ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลำลูกกา
ครับ
ว่าเมื่อวันที่ 18 เดือนมิถุนายนนะคะมีเศรษฐีนีท่านหนึ่งข่มขู่ให้ยินยอมรับสภาพหนี้จำนวนเงิน
อืม
920,000 บาทและยังถูกบีบบังคับขืนใจให้กระทำในสิ่งที่ไม่ได้ยินยอมแต่ไม่สามารถขัดขืนได้และขณะนี้นะคะอยู่ในระหว่างการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นค่ะและล่าสุดนะคะทางเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมารามนะคะได้เรียกเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลมาหารือถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วซึ่งได้มีการเรียกเจ้าอาวาสวัดพืชอุดมมาร่วมด้วยมาร่วมชี้แจงนะคะแต่ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ได้อยู่วัดก็เลยไม่สามารถมาหารือร่วมกันได้ก็ยังไงก็คงต้องรอทางเจ้าอาวาสเนี่ยมาชี้แจงความจริงให้กับเจ้าคณะอำเภอต่อไปนะคะ
อืม คือข่าวนี้ฮะคุณผู้ชมฮะมันเป็นการสะท้อนอะไรเพราะปรากฏว่าไม่ใช่แค่กรณีของคุณป้าจุ๋มหรือคุณป้ากฤษณา
อืม ค่ะ
ปรากฏวันนี้มีลูกศิษย์คนอื่นนะคุณผู้ชมฮะก็ไปออกรายการทีวีแล้วก็สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันฮะอย่างมีอดีตกรรมการวัดท่านหนึ่งฮะก็บอกว่า
อืม
ด้วยความเคารพนะคุณผู้ชมฮะบอกว่าก็เจ้าอาวาสที่วัดเนี้ยตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเก่งนะฮะแล้วที่สำคัญฮะพ่อบอกเลยฮะบอกว่าท่านไม่ได้แค่ยืมแค่คุณป้ากฤษณาหรือป้าจุ๋ม
อืม ค่ะ
ท่านยืมอ่ะญาติโยมอีกหลายคนแล้วก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกไปถ้าฟังตามที่คุณป้ากฤษณาบอกคุณป้ากฤษณาบอกว่าอะไรนะถ้าได้กฐินพระป่าจะเอามาคืนให้
อืม จะมาคืน
คุณผู้ชมฮะอดีตกรรมการของวัดนี้แล้วก็รวมทั้งทางด้านหลายๆคนที่ปรากฏว่าเป็นลูกศิษย์ที่เคยถูกเจ้าวาดยืมเงินบอกว่าเชื่อไหมล่ะว่าพอเวลามีกฐินพระป่าที่วัดเนี่ยไม่ใช่ว่าพอสวดเสร็จแล้วเงินจะเอาไปทำนุบำรุงวัดเจ้าหนี้มายืนรอแล้ว
ค่ะ อืม อ๋อเหรอ
เงินน่ะสมมติว่าอาศัยซองเสร็จเจ้าหนี้มายืนรอมายืนนับแล้วว่า
ค่ะ อืมอืม
วันนี้ที่จัดพระป่าจัดกฐินน่ะ จะได้เงินเท่าไหร่
แปลว่าฉันทำบุญกฐินบุญฉันก็ไม่ถึงสินะ
บุญแทนที่เราสมมติเวลาจัดกฐินพระป่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องบอกถูกไหมทำนุบำรุงศาสนาหรือว่าอะไรให้โรงเรียนอะไรคือมันต้องมีวัตถุประสงค์นะฮะคุณผู้ชมฮะหรือว่าใช้จ่ายในวัดอะไรก็ว่าไปแต่ปรากฏเจ้าหนี้มารอเลยพอสวดเสร็จปุ๊บทำบุญกฐินพระป่าปุ๊บ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม นับให้เลย
เจ้าหนี้ฮะไม่ใช่เจ้าวาดฮะเจ้าหนี้มายืนรอเลยว่าเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อ
มีเท่าไหร่
เอามาเลย
เอามาเลยมาหักลบกลบหนี้กันนะคุณผู้ชมฮะแล้วขณะเดียวกันอย่างที่เจ้าวาดบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ตอนที่ทำหนังสือเนี่ยรับสภาพหนี้เนี่ยนะฮะถูกบังคับขืนใจ
อืม
ปรากฏฮะวันนี้คุณผู้ชมฮะทางเจ้าคณะตำบลเองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะท่านก็บอกแบบนี้ฮะบอกว่าตอนเกิดเหตุ พยานเยอะมากเลยนะไม่ใช่อยู่ดีเซ็นกัน2คนเจ้าคณะบอกว่าพยานเยอะมากตอนที่เจ้าอาวาสเซ็นรับสภาพหนี้ไม่ได้ถูกบังคับอย่างแน่นอน
อืม อืม
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะดังนั้นคือ เดี๋ยวลองดูว่าจะยังไง
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องออกทางใครเพราะว่าขนาดรถทัวร์บอกว่าจะลงยังไม่รู้จะเลี้ยวทางไหนเลยพี่ตุ๋ย
<laughs> คือจะเลี้ยวไปที่เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสบอกว่าก็คุณป้าเองอ่ะนั่นน่ะเขาไม่เรียกเงินกู้เขาเรียกว่าความศรัทธา
ใช่ ถูก เพราะมันไม่มีสัญญาอะไรเลยท่านเจ้าอาวาสพูดถูก
มันไม่มีสัญญา มันเหมือนเงินเลี่ยรายทำบุญอ่ะในขณะที่คุณป้ากฤษณาบอกว่า
ก็เนี่ยฉันได้กุญแจโบสถ์มาเลยน่ะตอนนั้น
แล้วที่ฉันให้น่ะเขาเรียกว่าคือการกู้เงินมันไม่ใช่คือศรัทธาไม่ศรัทธาแต่เราไม่เรียกว่าเงินบริจาคเราเรียกว่าเงินกู้
ถูก
มันไปทางไหนอ่ะแล้วจริงๆคุณผู้ชมด้วยความเคารพ
นั่นสิ
เงินน่ะพอเวลาพูดกับวัดอ่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ
จริงๆแล้วอันนี้เราไม่รู้นะหมายถึงว่าหนูไม่รู้ว่าพี่ตุ๋ยจะรู้ไหมว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเขาจะมีบัญชีส่วนตัวได้ไหม
คุณสานีพูดตรงนี้ถูกต้องเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะมันมีประเด็นอย่างเช่นด้วยความเคารพวัดบางคลานหรือวัดดังๆอ่ะพอเวลาเป็นข่าวสมมติว่าเจ้าอาวาสมรณภาพปรากฏมันจะมีประเด็นเช่น
ค่ะ ค่ะ
ทรัพย์สินเนี้ยมันเป็นทรัพย์สินส่วนตัวหรือทรัพย์สินของวัดเช่นบางทีไปเปิดกุฏิของเจ้าอาวาสปุ๊บคำถามคือ ทรัพย์สินเนี้ยสมมติยกตัวอย่างผมให้เงินน่ะกับเจ้าอาวาส
ค่ะ
คำถามคือเงินเนี้ยเราให้เจ้าอาวาสหรือเงินเนี้ยเราให้วัด
อืม อืม
แล้วมันเป็นประเด็นมากเพราะบางครั้งด้วยความเคารพก่อนหน้านี้2ทศชื่อดังนะฮะก็คือทางด้านของอดีตพระมหาไพวันกับทางด้านของอดีตพระมหาสมปอง
ค่ะ ค่ะ
คนก็ไปพูดกันบอกว่าเอาจริงๆของที่คนเขาให้คุณมาน่ะ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นของวัดหรือมันเป็นของท่านกันแน่เพราะก่อนหน้านี้ก็มีคนปรามาสนะฮะว่า2พศพอศึกออกไปปุ๊บโอ้โหร่ำรวย
ต้อง อืม อืม ร่ำรวยเลย
แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะคุณผู้ชมฮะเพราะ2พศเองก็บอกว่าทรัพย์สินเนี่ยคือมีแต่พวกหนังสือมีแต่ตำรับตำราที่เหลือที่เห็นว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าอดีตพระมหาสมปองเองไปขายของคือชีวิตหลังจากบวชและหลังจากศึกแล้ว
ค่ะ อืม อืมอืม
หลังจากลาสิกขาแล้วเป็นประเด็นเหมือนกันนะแล้วจริงๆถ้าแตะไปหลายๆวัดอะคุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้เคยได้ยินมาเงินทอนวัด
ค่ะ เออนั่นน่ะสิเคยได้ยินอันนี้เคยได้ยิน
เคยได้ยินข่าวนี้ถูกไหมฮะ แล้วปรากฏหลายๆวัดด้วยความเคารพฮะคุณผู้ชมพอเนื่องจากเจ้าวาดวัดอะ
ค่ะ
ในทางกฎหมายถือว่าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ
อืม
พอเวลาเกิดการทุจริตคอร์รัปชันหรือความผิดปุ๊บมันจะเป็นประเด็นว่าเจ้าวาดโดนและหลายวัดด้วยความเคารพคุณผู้ชมฮะคุณสานีสุดท้ายพอท่านไม่ผิด
อืม ค่ะ
หลายต้องมีการคืนสมณศักดิ์ให้คืนการเป็นเจ้าวาดให้และหลายๆท่านด้วยความเคารพท่าน
อืม ค่ะ
ต้องไปแต่งชุดขาวอ่ะ
อืม
ไปอยู่ในคุกอย่างเงี้ย
อืม
พระดีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบางรูป ปรากฏไปพัวพันกับเรื่องนี้เพราะท่านเป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ
ดังนั้นฮะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะนะคะ
เมืองไทยเมืองพุทธไงประโยคนี้ไงโอ้นะฮะเดี๋ยวเราว่ากันต่อแล้วกันนะ
จะพูดยากค่ะ อืม ค่ะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง